่ันประโยคาวไวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายยังคงจำคำสมาทานคนด้นได้วัยมาหังพระกวาตภาวังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงคำนี้เมื่อกล่าวแล้วถ้าจำได้แล้วก็คิดไว้เสมอท่านนันหลายจะไม่มีความชั่วเกิดขึ้นมาในใจเลยความชั่วทั้งหลายที่ตอนที่ท่านนันหลจำเป็นจะต้องระมัดตะวงัง นั่นก็คืออารมณ์ที่ติดอยู่ในกามารมณ์ทั้งห้าประการคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ประการหนึ่งก็คือความโลภอยากจะได้ทรัพย์สินให้มันเข้ามาเป็นของตนให้มันมากขึ้นเท่าไรก็าตามเกาะอยู่ติดเกาะติดอยู่ในรากยอดเสริญสุข เอ่อความโกรธความพยายามบัตรความหลงในการทะนงตนว่าเป็นผู้พิเศษลืมความตายนี่ขอท่านัหลายที่สมาทานแล้วพิจารณาตัวเองไว้เสมอว่าอารมณ์แห่งความเลวทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้มันมีอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในกิจของตน เราประกาศตนเป็นสาวกพระอ,องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสมพุทธเา้าแล้วกล่าวาว่าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระองค์คำว่ามอบกายถวายชีวิตจะหมายความไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามความดีทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสมมาสมพทธเจ้าสงสอน แล้วก็ละความชั่วทุกอย่างให้ไหม่ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตอารมณ์อย่างนี้มีในใจของท่านพรบทนแล้วด้อย่างแล้วต่อไปก็ไปคุยกันถึงปฏิปทาของท่านพูเทเฒ่าความจริงปฏิปทาของท่านพูเทเฒ่าเป็นปฏิปทาที่ไม่ยาก เพราะเป็นปฏิปทาของบุคคลในปัจจุบันเราเองไม่ใช่ว่าจะไปอ้างเอาสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเกินวิสัยที่พวกเราจะฟึงฟังได้จะพึงพบเห็นนี่คนในสมัยเราเรานี่สามารถทําได้แล้วก็ไม่ใช่ทําได้คนเดียวเวลานี้ในประเทศไทย ถ้าเอากันแค่มักเบื้องต้นคือพระโสดาปฏิมัรคคือพระโสดาปฏิผลขึ้นไปตามลำดับถึงอรหัตผลเราจะนับเป็นร้อยนี่นมันไม่ได้เสียแล้วผมก็ไม่กล้านับว่าว่าจะเป็นพันหรือเป็นหมื่นนี่ผมไม่รู้แต่ถ้าปริมาณร้อยแล้วก็รู้สึกว่าน,น้อยเกินไป ถา้าถามว่าท่านนั่งไหลเรานั่นอยู่ที่ไหนถ้าอยากจะทราบมันก็ไม่ยากทาใจของเราให้เข้าถึงเสียก่อนถ้าใจของเราเข้าถึงเมื่อไรเราก็พบได้เหมือนนั้นแล้วก็รู้ได้เหมือนนั้นแต่จงระวังนะอย่าคิดว่าตนดีเมื่อเราเลว ต้องมีความรู้สึกตัวคิดว่าเราเลวอยู่เสมอนั่นแหละมันจึงจะดีมาถึงปฏิบัติธาของท่านบุท่านี้นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระชินศีบรมาสาสนดาสมาสมุทเจ้าทรงมีกระแสะรับสั่งใน่นดับต้นจนกระทั่งถึงที่สุดที่ผมเล่ามาเป็นการย่อเพื่อความเข้าใจ ถ้าอยาพูดกันให้หมดไปมันก็ต้องมาทึกกันหลายพันเทปเพราะตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงเวลาตีสองทุกคืนเป็นเวลาหนึ่งเดือนท่านสอนเรื่องทุกอย่างเดียวนี่การฝึกจิตที่เราจะชนะจิตแต่มันต้องชนะกันเป็นจุดๆในอริยสัจ ท่านจัดทุกไปเป็นเบื้องต้นให้รู้จักทุกอย่างเดียวว่าอะไรมันเป็นทุกข์จำปฏิเวทาที่ท่านสอนไว้ด้วยแต่ว่าผู้ท่านจำได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อริยมรรยาผลก็ถือว่าเป็นสาธุชนคนดีได้หรือว่าเป็นกัญญาณชนคนทรงฌานได้ แล้วดูกําลังใจของเรานะว่ากําลังใจเขาเราพอใจในการมคุณห้าหรือเปล่ากำลังใจเขาเราพอใจในการ,าร,อาการาพอใใรพอพนทรัพย์สินหรือเปล่ากำลังใจเขาเราพอใจในความโกรธความเยียบบาดหรือเปล่ากำลังใจเขาเรายัางหลงคิดนองตนว่าเป็นผู้เลิศหรือเปล่า คำว่าเป็นผู้เลิศหมายความนึกว่าเราดีนึกว่าเราเป็นผู้วิเศษคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอริยเจ้าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระผู้ทรงฌานนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์มมดีต้องจําพระบาลีว่าอัตนาจโจทยตานังเราจะกล่าวโทษโจทย์หาความผิดอารมณ์ใจของเราไว้เสมอ เห็นว่าอะไรมันบกร่่องตรงไหน,นทำลายตัวนั้นให้พินาศไปอย่าจะเกียรติกายในความโลภในความโกรธความเหยียบาทิการหลงไหลฝ่ายฝันในกามคุณทั้งห้าประการติดในโลกกรรมนั่นเป็นความเลวที่น่าสลดใจที่สุดเป็นอนันว่าเมื่อรับฟังอริยสัจมาแล้ว องสมเด็จพระบดีแก้วก็ทรงสั่งว่านับธนบัตินี้เป็นต้นไปฉันให้เวลาจริงๆสามเดือนถ้าในเกตเวลาสามเดือนนี้มาคืนนี้แล้วรู้สึกว่าจะพูดไปวันหนึ่งเดือนเพรหน่อยมากเหลือเกินอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งมาเปิดตำราดูสามเดือนไม่ใช่หนึ่งเดือนเรื่องขออภัยด้วย ว่าเมื่อวานเหนื่อยมากจัดเหนื่อยเกือบจะตั้งตัวไม่ไหวแต่ว่าท่านนันหลายคงไม่ได้สังเกตคิดว่าผมยังดีอยู่หรอมั้งนี่ดีไม่ดีเพราะาจะตายจากท่านไปเมื่อไรก็ได้เพราะท่านนันหลายสังเกตกิริยาผมไม่เป็นผมมีความรู้สึกว่ามีพระหลายองค์นี้ดูผมไม่เป็นหรอก แต่ก็มีหลายองค์เหมือนกันที่มีความฉัลาดดูผมเป็นท่าดูเป็นไม่เป็นผมจะเป็นผมจะตายก็ช่างไปะไรผมไม่แปลกตายเมื่อไรผมก็สบายเมื่อนั้นเป็นน้มัการอยู่แล้วก็อยู่เพื่อเป็นการสำนองคนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าร่างกายมันตายเมื่อไรผมก็มีความสุข เป็นอนุวาเวลานั้นท่านสั่งไว้เรื่องทุกข์ให้เวลาสามเดือนถ้ากล่าวว่าในเวลาสามเดือนนี้ในขณะจิตใดถ้าเธอยังเห็นว่าโลกนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งมีความสุขฉันจะไม่สอนเธอตลอดชีวิตสำหรับพวกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ถ้า,ากระทบเขาแบบนี้มีความรู้สึกวันไหวไหมเ่นยดายเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไทยจะไม่มาสอนไหมความรู้สึกของท่านเป็นยังไงผมไม่คาดไม่คิดจะบอกแต่เพียงว่าความรู้สึกของพระพูทเท่าท่านด้รับฟังอย่างนั้นท่านรู้สึกท่านยิ้มในใจใช่ว่า,าอย่างนั้นตามบันทึกของท่าน ววแม้แต่องค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านจะบอกว่าเธอถ้าจะยังคิดอยู่ถึงความทุกข์ในความสุขในโลกว่าอะไรมันไม่มีทุกข์ให้รมเป็นเอกคตารมแต่ความจริงในการรับฟังมันก็เป็นเอกคตารมณ์อยู่แล้วถ้าองค์สมเด็จพระบามธิบ้วจะสอบเวลานั้นก็ใช้ได้แล้วก็อย่าลืมจะคิดไปหาว่าพระพุทธเจ้าโง่สิด ก็ไม่รู้แต่ความจริงท่านรู้แต่่านท่านให้โอกาสเป็นลีลาของสมเด็จพระบรมโลกกนาตท่านพูดเท่าตนบอกว่าเวลานั้นท่านไปทนก็ดีนั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่โล้วยืนอยู่ทำกิจกับคนอื่นก็ดีมีธุระภารกิจในการรับแขก ทำภาระการงานก็ดีเห็นคนผ่านไปผ่านมาคนดีความรู้สึกที่มันประจำใจมีอย่างหนึ่งแน่นสนัดมันไม่คลายจากอารมณ์นั่นก็คือเห็นคนเ,เห็นสัตว์รู้สึกว่าเขาทั้งหลายน่าสงสารคนและสัตว์ที่กำลังเดินไปทำงานทำการเดินไปทำงานเดินกลับบ้าน ดีไม่ดีไอวัดที่อยูนะ่นั้นมันเปลี่ยวมันเป็นทางผ่านขหนุ่มสาวที่จะพากัานเข้าไปคุยในป่าเห็นหนุ่มสาวที่เดินมาคู่กันก็ดีนั่งรถยนต์นั่งรถจักรยานซ้อนกันมาก็ดีกำลังจะเข้าไปสู่ป่าแต่มองหน้าแล้วก็สลดใจที่ว่าโอนหนอนนี่เขาทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เลย การมารมเป็นเครื่องบางหน้าให้เกิดความโง่คิดว่ารมอย่างนั้นมันเป็นสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นอากายของความทุกข์ทุกข์เพราะตรงหลีกเล่นผู้ใหญ่และคนอื่นเกรงว่าเขาจะเห็นในการพร่มพ้อดันเดินได้ของความรักแต่เขาท่านไหลเหล่านั้นก็ไม่ได้ดนึกถึงทุกข์ที่มันเพิ่งมีมาข้างหน้า ถ้าร่วมรักกันเข้าแล้วอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาอะไรที่มันเป็นทุกข์ที่เมียตามมาอีกมากมายนักแต่เขามองไม่เห็นแน่นอกจากนั้นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนั่นก็คือท่านเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดวัตถ,ถุทั้งหมดมันสกรปรกไปหมดอารมณ์จิตสลดเหลือเกินเห็นหญิงชายเดินควงคู่กันไป มองเห็นทั้งหญิงทั้งชายมันเน่าหมดเปลือกดีแต่ในเน่ากำลังใจที่จะคิดผูกพันนั้นไม่มีเห็นเน่าแล้วก็เห็นทุกข์แต่คิดว่าแ้าเขาจะมายกยอปอปั่นคนทั้งหลายเหล่านี้ให้ร่วมรักกับเราเพื่อความสุขก็มา,านั่งคิดว่าเขาจ้างเท่าไหร่เราจึงจะต้องการค่าจ้างประเภทนั้น สักแสนล้านหรือว่าโกดล้านกำลังใจมันใส่หมดเท่าไรก็ไม่ไหวแล้วจะให้ไปประคับประคองซากศพที่เน่าเละแบบนั้นนึกถึงนิมิตในสมัยที่อยู่ในป่าชัดที่ต้องต่อสู้กับอารมณ์ของความเหม็นเน่าของซากศพ เวลานั้นอนาะรมณ์นั้นกลับเข้ามาอีกประสานกันนอกจากว่าจะเห็นคนมีทุกข์สัตว์มีทุกข์ก็ยังเห็นความเน่าของคนความเน่าของสัตว์ไม่ใช่เห็นว่าแต่ความเน่าของบคนอื่นเห็นความเน่าของตัวด้วยรู้สึกตัวว่าความโง่แท้ๆที่เราเคยหลงไหลไฝ่ายฝันในการมคุณห้ามีรูปสวยเป็นต้น ในความระยำจริงๆที่จิตคิดจะพ่อพูนทรัพย์สมบัติให้มันมีอยู่แต่ความจริงข้อนี้เป็นของไม่ยากเพราะว่ามีมันโตบฏิทานปรัถนาตัดสินใจมาตั้งแต่บทใหม่ๆว่าขึ้นชื่อว่าความรักระหว่างเพศถ้ามีความแน่วแน่ในดวงจิตคิดว่าเราจะมีคู่ครองเมื่อไรเราจะศึกเมื่อน,นั้น จะไม่ยอมให้ผ้ากาวสาวาพัดเขาอ,องค์สมเจตระจอมไตรบรมศาสดา,ศามัวหมองในจริยาแห่งความเร็วสามของเราในรายการดีสองถ้าความปรารถนาในการร่ำรวยในทรัพย์สินทั้งหลายนี่จะไม่มีในจิตใจของเรา แต่ความเลวทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาในใจของเราถือว่าเราเลวกว่าสตัตย์ใจฉันเพราะว่าสตัตย์ใจฉันไม่มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สินเราจะสึกทันทีจะไม่ยอมให้ภาคกาสาวพัดข้างองค์สมเด็ดปจปัญจนสีมาหุ้มห่อความเลวของเราไว้ให้เศร้าหมอง เยนั้นเป็นอนุาอารมณ์ทางสามผักายก็เป็นอารมณ์ไม่หนักในเรื่องศึกษาความทุกข์เห็นคนทุกคนมามีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ใจของเราก็คิดว่าเวลานี้เรากำลังสิงสู่อยู่กับร่างกายที่เตรียมไ,ได้วยความทุกข์และเมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างนี้รังเกียจว่ามันเป็นสิ่งเศร้าหมองใจ ร่างกายเต็ไมไปซกศพมีสภาพมันเดินศพเดินได้ร่างกายเราร่างกายเขาก็เหมือนกันเห็นคนสวยแสนจะสวยเท่าไรก็สลดใจมากเท่านั้นยิ่งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากเท่าไรใจก็หดหูมากเท่านั้นอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกสงสารพระโอนหนอเขาไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย การแต่งตัวแบบนั้นเป็นการปรารถนาในการครองคู่เมื่อสภาวะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะอยู่รับสภาพการครองคู่ให้มันเป็นทุกข์ถ้ามีแขกมาหาก็มักจะถามว่ามีความสุขดีหรือมีความสบายดีหรือ อารมณ์ทั้งหลายที่มีอยู่เป็นไปจำวันมันมีความสุขทุกวันหรือยังไงก็ได้รับตอบแต่นคนทุกคนว่าไม่มีใครมีความสุขบางคนก็หนักใจในทรัพย์สินไม่พอใช้บ้างบางคนก็หนักใจในเรื่องหนี้สินเป็นต่อที่มีอยู่กับเจ้าหนี้บ้างบางคนก็บอกว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มันป่วยไข้ไม่สบายไม่เลือกเวลาถึงแม้ว่าจะพยายามรักษายัางไงมันก็ไม่หายแต่บางคนหนักไปกว่านั้นจะพูดบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติทำบุญทุกอย่างบทพระบทเนนทอดกระทิน้นทอดพระปาสร้างสันลาสร้างบทฟังเทศทรรทุกอย่างแต่ว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยเลยร่างกายป่วยไข้ไม่สบาย ฟังดูแล้วก็น่าสงสารแต่ความจริงไม่ใช่ไม่สงสารอาการที่เขามีความทุกข์อย่างนั้นสงสารว่าเขาโง่เกินไปไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าไอ้ความชั่วอะไรมันสร้างไว้บ้างถ้าในชาตินี้ก็ดีชาติก่อนก็ดีเนี่ยสายเวลานั้นสองในวิชาสามทรงอยู่แล้วเรียว่ากันไปท่านบอกว่าท่านทรงวิชาสามอารมณ์ตอนนี้ ขอท่านัหลายโูรทราบว่าท่านผ่านพระโสดาบันมาแล้วฉะนั้นอารมณ์ประจําใจของท่านก็คือหนึ่งตอนเช้ามดืดเตื่ขึ้นมาแล้วข้าวพิญญาพระ,ะสมาบัติตามกระแสรัรบสั่งขระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นปกติเวลาจะออกเดินบิณฑบัต,รบตทรงไว้ในระยะชั้นหนึ่งและชั้นสอง ถ้าเวลาคนที่มาคุยด้วยจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิเมื่อว่างจากจิตในการคุยเขาหาสมาคมอยู่สงัดจิตทรงอยู่ในฌานแปดบ้างฌานสี่บ้างจิตมีอารมณ์เพลิดเพลินอยู่ในฌานอารมณ์ใจเป็นสุขคลายออกมาถึงปฐมฌานในอุปจารสมาธิจิตก็ทรงเห็นโลกเป็นทุกข์ เป็นโลกเต็มไปด้วยความสุขปรกคว่มโลกนี่หมายถึงโมงสัตว์คือว่าคนละสัตว์จิตใจก็สงัดจากอารมณ์ของกิเลสเป็นอันว่าคำให้สัญญาขององค์สมเด็จพระบรม,มโลก,กเชิดถ้าจะกล่าวกันไปจริงๆท่านทรงได้เสร็จแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระงทีแก้วจะจากไป เพรานั้นว่าขมขบรรดาท่านพุทตบริษัททั้งหลายที่รับฟังปฏิบัติธของท่านผู้เท่าบางทีท่านนั้นหลายจะหนักใจว่าเราทําไม่ได้อย่างนั้นนี่ท่านเก่งเสร็จแล้วท่านฝึกฝนมาดีแล้วถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูตัวสมัย ว่าท่านพูนเท่าพูนนั้นท่านมีอาการสามสิบสามใมีอาการสามสิบห้าความจริงท่านก็มีอาการสามสิบสองเหมือนเราเป็นลูกชาวบ,บ้านเหมือนกันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเราเรามาก่อนแต่ว่าทำไมท่านชนะใจท่านได้ในระดับนี้ ก็เพราะว่ากำลังใจของท่านนี้มีความเหี้ยมเกรียมเด็ดเดี่ยวมั่นคงเพราะตามสติของท่านตามที่ท่านบันทึกท่านมีอารมณ์ประจําใจอยู่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคําว่าไม่สามารถจะไม่มีสําหรับเราในชีวิตนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมรวมความในด้านทั้งความดีและความชั่ว จะไม่มีคำว่าไม่สามารถเมื่อมีความปรารถนาจะทำอะไรต้องทำได้ทุกอย่างชาวบ้านทำอะไรได้เราต้องทำได้เขามีสิบนิ้วสำหรับมือมือสองมือสิบนิ้วเท่าสองเท่าสิบนิ้วท่านก็ไม่มีก็มีมือสองมือสิบนิ้วเท่าสองเท่าสิบนิ้วหมนกัน ในเมื่อเรื่องของคนทําได้ทําไมเราจะไม่ทําไม่ได้นี่เป็นอารมณ์เด็ดเดี่ยวของท่านนี่ก็ท่านปฏิบัติความดีมีความตายเป็นเดิมพันตอนนี้ก็หมายความว่าถ้าทําไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพระอราหันต์บอกไว้ด้วยถึงแม้ว่าเวลานั้นจะไม่ได้อราหันต์แต่ก็ต้องถึงอราหันต์แน่ถ้าคิดอย่างนี้ อะไรบ้างที่เป็นยอมให้บกพร่องภารกิจหน้าที่ทั้งหมดที่เป็นคันธะทุระทุกอย่างทั้งด้านวิชาการลนการงานไม่ยอมให้บกพร่องถ้าถือว่าจะต้องมีรมจิตเข้มข้นไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวให้เปรีลบแต่ผลอย่างนี้มันไม่ได้เพราะรมใจไม่มีการสัมผัส กับอารมณ์ที่มีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไม่มีการต่อสู้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยประสบมาแล้วว่าคนที่หลีกเลี่ยงจากคันธาธุระหลีกเลี่ยงจากโลกธรรมเวลาอยู่คนเดียวสงบสงัดแต่พอมาสัมผัสกับโลกธรรมเข้าจิตใจปลิวไหวสติตั้งไม่อยู่ ในเมื่อได้รับคําสอนของ,องสมเด็จพระบรมครูความจริงพวกเราเรียนกันมากกว่าท่านพวกเราที่รับฟังในฟังมามากแต่ว่าใจถึงไหนบ้างวัดใจตัวเองท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่างถ้าสมมุติว่าบรรดาท่านนั้นหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้พิญญาพระสมบัติ คำว่าพิญญาพระสมาบัตินี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าจริงจะเข้าได้แลวก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านในพิญญาที่เป็นชานโลก,กีมาก่อนนล้นท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมาบัติแปดฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดกันสิว่าฉันไม่ได้อยางงั้นนี่ฉันจะทำได้หรือ ต้องถามว่าไอ้ตัวเองนะมันดีถ้ามันเร็วฟังมาแล้วเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ทำถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้าจกุม,มารนี่ถามตัวไว้ใจเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเห็นแก่ศา,าสนาสะสมความเร็วอะไรไว้ในใจไว้บ้างความรักในโลกธรรมความโลกความโกรธความหลง มีอะไรบ้างดึงมันออกมาเสียหมดห้ามหั่นฟันพิ้งเข้าไว้อย่าไปพอกพูนกำลังใจในความเดีย๋ยวจะบอกว่ามาัอยากจะเป็นเฮียได้ยังไงเย้ากลินกล่นเฮียเย้าลายเฮีย,ย,ยเข้าไปผีดสังฝังไม่ในใจไอ้หลายสิ่งที่มันเป็นเฮียมันจะไหลมาคนนอกด่ามันแบบนั้นสิถ้าใจมันเลวคนด่าแบบนั้นบอกเองนี่มันเลวก็เฮียซะแล้วนี่ นี่คนด่าดตัวเองกันแบบนี้อัตนาจูเทียตานังไม่ใช่ทําเป็นผู้พิเศษ,ษถ้าเราจะทําบ้างทํำยังไงเวลาจะหมดเริ่มจับจุดช้ามดืดทรงอารมณ์สมาธิให้มันทรงสูงสุดที่สุดทเท่าที่เพงเราจะพงึงทรงได้ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอน เมื่อเวลาใครยมันแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระและวนัปปัมหมชานอยู่ตลอดทั้งวันถ้าอารมณ์จะสั้นหลบกข้ที่สงัดนิดหนึ่งทำจิตให้ทรงทั้งจิตสูงอารมณ์สมาธิสูงสุดเท่าที่เพิ่งทำได้จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตามไอ้สมาธิจะไปนั่งคตมัดมนั่งปั๊บเพียอยู่เสมอเลยนะมันไม่มีผลหรอก มันต้องส่งได้ทุกขณะแม้แต่กิจการงานที่เราทําอยู่ให้จิตมาทรงอยู่ในรมของความดีในขั้นอปุปจารสมาธิหรือปฐมฌานวันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยากถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายจะเกินถ้าใครออกมาจากสมาธิจิตก็จับวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามาแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้วไม่ใช่แค่พอดี นจิตมันฟุ้งสั้นไปทีทิ้งวิปัสนามาจับอารมณ์สมาธิสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะปรากฏชัดคำว่าทุกที่อม,มสมเด็จพระทรงส,สวัสดิโสภาคสอนท่านผู้เท่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดีแต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะบางทีเดินไปเดินมา เห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปคนหน้าสงสารคำามยากรใดๆจะพิ่งคิดว่ามันจะได้ตามคำยากรนะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้นมันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปอาลบาบรรดาท่านทั้งหลายเวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ต,ตรงดำนองจิตให้มัน่น ชองอยู่ในอิริยาบถทั้งสีนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธิยาศัยึ่กวายจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี